At least I think I am.
ครับ กินเต็มอยู่กินเต็มอยู่ กินเต็มกินไอติมอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้
Life.
เอาไปหนึ่งคอมโบไอติมมันจะไม่ละลายก่อนใช่ไหมเนี่ย ยังกินไม่เสร็จเลยฮะ
Nature. Live with no regrets.
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ทำไมกูใช้มานานเยอะกว่ามัน เฮ้ย
Remember this moment.
กูแดกไอติมอยู่ไอพวกนี้เนี่ย เหนียวมือไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
The world is mine to discover. Light on my feet.
จัดไปหนึ่งคอมโบ แล้วเราก็หมดละ หมดก๊อกแล้วไอ้เหี้ย
Mortal eyes so fleeting.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่ชายพี่ชาย
Every animal hungers for something.
ไอ้ เหี้ยพวกมึงเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆ
Let's run. I'll have them chasing their tail.
เฮ้ยมันไม่ตายวะ เอ้ยเหี้ยละลายหมดแล้ว
Come to see new sights with me.
ไอติมก็ ละลายหมดแล้ว
An enemy has been slain.
เออเพื่อนสวย เฮ้ย เฮ้ย
I carry the legacy of the
ตั้งไป เอาไหมงี้เอาไหมงี้ เออ thank you มันดึงมาให้กูฆ่าด้วย
Thank
ไอติมผมละลายมาแล้วคุณ
An enemy has been
ไป แล้ว
Run wild.
<laughs> กูก็หันเตี่ยออกมาแค่นั้น เอ้ยเอามา เนี่ย
I
สวย
Light on my feet.
ไม่ตาย
Come here often.
โอ้ยโอ้โห ผมเมื่อกี้กดผิดเมื่อกี้ <laughs> ไปกดตัวเอไอ้เหี้ยแทนที่จะเป็นคิว โทษว่ะ โลกไปหน่อยเมื่อกี้
Team has destroyed a turret.
เฮ้ย เอ้ย คือคลิกขวาผมมันไม่ค่อยไปตามที่ผมอยากไปว่ะ มันน่ารำคาญตรงนี้นั่นแหละคลิกขวาเรามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เฮ้ย โอ้โห โดนพุ่งว่ะ ไอ้คลิกขวาก็เนี่ย ไอ้คลิกขวาก็ได้แหละ เอ้ยสวย เอ้ย ย่า เฮ้ยมันไม่ตาย เงียบ <laughs> ไอ้แฟดเข้าไปเงียบ โอ้ยโดนทุบไปดิ เอาหน่อยได้ไหมอ่ะพี่ เตาให้แตกอยู่นะ ไม่ไอเนี่ยที
Your team has destroyed a turret.
They have nine tails, but I have unlimited lives. Quick as a fox.
มาแล้ว
Your team has destroyed a turret.
แล้วแหละ คือป้อมบนผมอยากให้มันแตกตั้งนานแล้วมันไม่แตกที ไม่ใช่ป้อมกลาง
There's no
ฮะ โอ้ยตุย โดนอี ซาฟารี <laughs> ไอ้เหี้ยกงจักรแม่งชิงไปโดน เออไม่ต้องกันนะวะ เอาแม่งเอาแม่ง โอ้ย อีดื้อเธอเอ้ยฟิน ทำไมเวลาเราเล่นตัวที่แบบ ได้เล่นสักทีนี่ เรา ไม่เคยจะชนะเลย
I carry the legacy of the
ฮะ หรือว่าหลงมันกากกันแน่นะมันกากแหละไอ้แก
I will find it all. Delicious.
ไม่ต้องไม่ต้อง โอ้โห โอ้โห
Come here often. Light 'em up.
ดูแม่งไม่ตายไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงโดนสะกิดทีเดียวมึงก็ตายแล้วนะเอลิส ตายแน่ไอ้จู้ไอ้เชี่ยหลบได้ไงอ่ะโอ้ยตูม เอาไว้เอาไว้ เอาไว้นี่นี่นี่ มาแล้วลิเว่นลิเว่นดัก ลิเว่นดัก ลิเว่นปกติด้วย กูว่าลิเว่นตายนั่นไงกู
Not even close.
ว่าละ เฮ้ยไอ้สนามอารมณ์ไอ้แชทเนี่ย แชทมันสนามอารมณ์
Run.
โอ้ยกูสอบ skill ไม่โดนเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยกูโดนลูด โอ้โห นั่นซับจริงๆใช่ไหมน่ะ ลูกหลงไอ้เหี้ย มอน W W โอ้โห โอ้โห ไอ้และข้างบนมันไข่มัน โอ้โหอะไรวะเนี่ย มันกระจังวะ กูเนี่ยมันไม่มีประโยชน์สิ้นดี เอ้ยให้เพื่อนแบกอีกแล้วเกมนี้ <laughs> สภาพน้องจิ้งจอกมหัศจรรย์กับคนหิวติม กับคนเล่นหิวติมมาดิเหี้ย มาเผาเลยเฉยๆ ไม่มีอะไร
I'm on.
ใครก็ได้ช่วยกูที นี่เนี่ย เป็นครั้งแรกที่กูรอดจากไฟไอ้สัส ถึงกูจะทำหาอะไรไม่ได้เลยก็เถอะโอ้โหสนามอารมณ์ เงี้ยวฮึบกูซีซีให้แล้ว อย่า อย่า โอ้โห ดูมันเผาไอ้เหี้ย คนแรงเลยแรงกว่ากูอีกมั้งล่ะ แอบมองเธออยู่นะจ้าแต่เธอไม่รู้เลย เฮ้ยเฮ้ย มันเตรียมการมันเตรียมการเตรียมการ มามีมีมามีโม อ้าวโดนใครก็ไม่รู้ โอ้ย อุ้ยโอ้โหไม่ได้ใครแม่งทุบทีตายฮะ เงี้ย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  โอ้ยจีจี โอ้ยสนามอารมณ์
Dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.